อ๋อแม่ทัพภาคสองใช่ไหมครับได้รับ โปรดเกล้าเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษครับคืออย่างนี้ครับกรณีนายทหารราชองครักษ์พิเศษเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ที่มี ดูท่านสังเกตดูทหารตำรวจที่แต่งเครื่องแบบนะครับที่ไหล่ขวาเนี่ยนะครับ ที่ไหล่ขวาจะติด ไม่ใช่เป็นเครื่องหมายดาวยศนะ จะเป็นเครื่องหมายกลมๆครับ ข้างในจะเขียนวปรนะครับอันนั้นคือเป็นราชองครักษ์ ทหารเขาเรียกราชองครักษ์นะครับถ้าตำรวจเขาเรียก นะตำรวจราชสำนักนะครับตำรวจราชสำนักถ้าเป็นทหารเขาเรียกราชองครักษ์นะครับ ราชองครักษ์นะครับก็ไปเข้าเวรกันครับวนกันไปเข้าเวรนะครับ ส่วนใหญ่ใครคุมกำลังนะครับใครคุมกำลังแล้วพระองค์ท่านจะโปรดเกล้าให้เป็นราชองครักษ์ราชองครักษ์จะมีสองประเภท ราชองครักษ์ประจำนะครับราชองครักษ์ประจำนั่นก็คือประจำอยู่ในวังเลยนะครับทำหน้าที่ประจำในวังเลย ส่วนราชองครักษ์ที่วปลอย่างแม่ทัพภาคสองอันนี้ คือพวกประจำอยู่หัวเมืองครับ ประจำคุมกองกำลังต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ เดือนหนึ่งก็จะไปเข้าเวรนะครับไปถวายงานครั้งหนึ่งนะครับไปเข้าเวรนะครับ หลังจาก ตำรวจก็เหมือนกันครับตำรวจก็เหมือนกันเช่นผมเป็นผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีก็จะเป็น นายตำรวจ ราชสำนักนะครับแต่ไม่ใช่ประจำนะครับถ้าประจำก็อยู่ในวังเลยนะครับ ก็จะไปเข้าเวรนะครับแต่พอเกษียณไปแล้วเนี่ยพอเกษียณแล้วเนี่ย ก็จะได้รับคัดเลือกครับรับคัดเลือกส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายทหารนายตำรวจที่เคย ถวายงานอยู่นะครับที่มีไหล่ขวา มีวปลนะครับก็จะได้นะครับ จนกระทั่ง ประมาณสามเดือนมั้งครับไปเข้าเวรครั้งหนึ่งน่าจะประมาณสามเดือนไปเข้าเวรครั้งนะครับ แล้วก็ ทำไปถึงอายุเจ็ดสิบครับ อายุเจ็ดสิบก็จะปลดนะครับจะปลดนะครับถือว่าแก่แล้วนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็จะปลดนะครับไปยืนเวรนั่งเวรอะไรก็จะไม่ไหวนะครับ แล้วก็ห้ามเล่นการเมืองห้ามรับตำแหน่งทางการเมืองอะไรเด็ดขาดนะครับต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ วางขออนุญาตลาออกนะครับเพราะว่าจะ ทำให้ภาพมันไม่สวยงามนะครับเป็นกฎเลยครับถ้าใครจะไปเป็นสมาชิกพรรคการเอ่อใครจะไปรับตำแหน่งทางการเมืองต้องลาออกครับต้องลาออกก่อนนะครับแม่ทัพภาคสองก็ต้องไปทำหน้าที่นี้นะครับทำหน้าที่นี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีบทบาทในการที่จะสั่งการกำลังรบอะไรนะครับ นะครับ ไม่มีไม่มีบทบาทที่จะไปสั่งการอะไรได้นะครับ ถือว่าเกษียณไปแล้วนะครับถือว่าเกษียณไปแล้ว อ่าท่านไกลบุญสวดทรงไกลบุญสวดทรงนี่คือเป็นตำแหน่ง ตำแหน่งดีครับถือว่าเป็นตำแหน่งดีนะครับคือเป็นรอง รองผู้บัญชาการรักษาพระองค์ฝ่ายตำรวจนะครับไกลบุญสวดทรงนี่นะครับอันนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แต่งตั้ง พลตำรวจเอกไกลบุญสวดทรงเนี่ยไปเป็นรอง รองเดี๋ยวรองรองหน่วยรักษาพระองค์ นะครับ รองหน่วยรักษาพระองค์ครับเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยรักษาพระองค์ฝ่ายตำรวจนะครับ เป็นตำแหน่งใหม่นะครับ มีตำรวจที่ได้รับ ตำแหน่งนี้ก็มีท่าน พลตำรวจเอกทิติราชหนองหานพิทักษ์นะครับแล้วก็จะมีพลตำรวจตรีชัยทัศน์บุญขำแล้วก็มีไกลพลตำรวจเอกไกลบุญสวดทรงเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะ ที่เข้าไปรับตำแหน่งอันนี้อยู่ในวังเลยครับอยู่ในวังเลยต้องมีงานประจำนะครับ ปฏิบัติหน้าที่จนถึงอายุเจ็ดสิบปีครับ ปฏิบัติหน้าที่จนถึงอายุเจ็ดสิบปีเลยนะครับ ก็เหมือนกันครับท่านธิติราชอย่างที่บอกแล้วท่านธิติราช เป็นรอง รองผู้บัญชาการ หน่วยรักษาพระองค์นะฮะมา ทันครับท่านมนัสคุชยันผมทันท่านครับ สมัยท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตสามนะครับ ตอนนั้นท่านพลตำรวจตรีมนัสคุชยันนะครับ ลูกชายท่านชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อลูกชายท่านไม่ได้แล้วนะครับเคยพาท่านไปเที่ยว เคยพาลูกชายท่านมนัสคุชยันเนี่ยไปเที่ยวป่ากันครับไปเที่ยวป่ากันนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะนะ ไม่ได้ไปเที่ยวป่าในพม่านะไปเที่ยวป่าแถวด่านมะขามเตี้ยแถวการอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไปเที่ยวกันเนี่ย พาเด็กๆไปเที่ยวกันครับ พวกนี้ไม่ได้ไปล่าสัตว์อะไรครับมันไปย้ายที่ไปนั่งกินเหล้ากันครับ ไปนั่งกินเหล้าในป่ากัน ใช่เม่นขาวครับ ไอ้เม่นขาวนี่ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ครับ พลตำรวจโทสันติชัยนิรามัยนะครับเม่นขาวนะครับ เม่นขาวนี่เป็นมือปราบนะ เป็นมือปราบนะครับเป็นทีมงานผม สมัยไปทำคดี หลายๆคดีนะครับเป็นมือเทคนิคครับเป็นมือเทคนิคเขาจะเก่งเทคนิคมากนะครับ มือปราบไซเบอร์เลยนะครับเป็นมือปราบไซเบอร์เลยนะครับเม่นขาวนี่นะครับ ดัง เม่นขาวนี่มีสิทธิ์ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ เกษียณปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับท่านรองสำราญนวลไม้เม่นขาวนี่น่าจะนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นสี่สิบแปด รุ่นเดียวกับผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนคนใหม่ นี่นะครับ แล้วก็ สำราญนวลมานี่รุ่นห้าสิบเอ็ดนะครับพลตำรวจเอกสำราญนวลมาเนี่ยรุ่นห้าสิบเอ็ดนะครับ ไอ้รุ่นห้าสิบ รุ่นน้องเม่นขาวสามปีนะครับสำราญนวลมาเกษียณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ มันก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนครับวันข้างหน้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีความแน่นอนแต่ถ้าตามกรอบอาวุโสแล้วก็จะเป็น เขาเกษียณกันหมดก็จะเป็นท่านสำราญนวลมาแล้วก็เป็นท่านจิรภพภูริเดชนะครับ ท่านจิรภพเนี่ยโอ้โหตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว เกษียณปีโน่นนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับเจ็ดสิบแปดนะครับนะฮะ อยู่ที่บุญวาสนาเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วพี่น้องใครได้ดีเราก็ดีใจด้วยแค่นั้นพอใจครับนะฮะมา หน่วยพิสูจน์หลักฐานดีครับไปสมัครเลยครับมีความเจริญนะ เดี๋ยวนี้นะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไปอยู่หน่วยพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักชีวเคมีอะไรอย่างนี้นะครับไปเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานเลยนะครับ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าได้ถึงเป็นนายพลเลยนะ แม้จะเป็นผู้หญิงอ่ะเป็นถึงพลตำรวจตรีพลตำรวจโทได้เลยนะครับไม่มีใครมาแข่งด้วย ถือว่าเป็นสายงานวิชาชีพ พวกตำรวจโรงพักนักเรียนนายร้อยพวกจบปริญญามาแข่งกับไอ้ไอ้ นักชีวเคมีอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับนักตรวจพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานดีครับ นะครับ เดี๋ยวนี้เวลาจะจับคนร้ายต้องใช้พิสูจน์หลักฐานเป็นหลักครับ เราจับ นะครับ รู้จักครับท่านพลตำรวจ โทนพดลเผือกโสพลนะครับ นี่เขาเป็นวีระบุรุษแดนใต้นะครับไปโดน ไปไปกู้ ไปดูตำรวจได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ไปโดนระเบิดซ้ำมา สาหัสเลยนะครับพิการเลยนะครับ ใส่แขนเทียมขาเทียมนะครับ รู้จักครับพลเอกไตรรัตน์นะครับ ท่านโอเร่นะครับ รู้จักสนิทสนมกันดีครับเป็นคนน่ารักนะครับนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นสามสิบห้านะครับ เป็นนายตำรวจติดตามสมเด็จ พระราชินีพระพันปีหลวงเนี่ยครับ ตอนนี้ท่านไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วครับ เม่นขาวเป็นคนดีครับ เม่นขาวเป็นคนดีครับใช้คำว่าผมรับประกันว่าเม่นขาว ไอ้พลตำรวจโทสันติชัยนิรามัยที่จะไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่คนนี้เป็นคนดีนะครับ ไม่ใช่คนของนักการเมืองอะไรนะครับ เดิมเลยเนี่ยเขาเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับตอนนี้พื้นที่ ที่จะต้องไปรับผิดชอบเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่มันต้องรับผิดชอบพื้นที่แนวชายแดนระหว่างไทยกับเขมรด้วยไง ภาคสี่นี่ถือว่าเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีผู้ใต้บังคับบัญชาตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าสถานีนะครับใหญ่สุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าสถานีนะครับกองตำรวจ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยรับผิดชอบแค่หนึ่งร้อยสี่สถานี หนึ่งร้อยสี่สถานีแต่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นี่ร้อย ไอ้สองร้อยห้าสิบแปดสถานีนะครับ ภาคสามเท่าไหร่ไม่รู้ภาคสามก็ใหญ่ ภาคสี่ใหญ่สุดครับภาคสี่ใหญ่สุดนะครับ ภาคสี่นี่กองบัญชาการตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับรับผิดชอบอุบลอุดรนะครับเมืองชายแดนทั้งนั้นนะครับ ภาคสามนี่จะโคราชครับ รับผิดชอบโคราชนะครับภาคสามภาคสี่นี่ถือเป็นกองบัญชาการใหญ่นะครับ